เลยนะครับไปผิดนะครับ จริงๆแล้วต้องมาที่พรสวรรค์ของเรานะครับ ผมก็บอกว่า เอ๊ะคุณคุณแม่ครับอบตพรสวรรค์ไปทางไหนครับก็ชี้ไปที่ทางโนนสวรรค์ก็เลยไปผิดทางนะครับ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยที่มาล่าช้านะครับ ต้องขอโทษจริง ๆนะครับ วันนี้นะครับเทศบาลเมืองเดชอุดมของเรานะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับท่านนายกนะครับ ขอบพระคุณท่านกำนัน ท่านผู้บริหารฐานศึกษา แล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้ที่ได้ให้เกียรติอ่าเทศบาลเมืองเดชอุดมของเรานะครับ ได้มาบรรยายในเรื่องของการซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ซึ่ง ในเขตของอาจังหวัดอุบลราชธานีหลายอำเภอนะครับ ก็ได้ฝึกซ้อมไปแล้วนะครับ อย่างล่าสุดที่เราไปซ้อมให้นะครับ ก็เป็นอบตตกหูนะครับอาอบตตกหูที่มีเขตของอำเภอเดชนะครับของเรานาจรวยนะครับ หลายพื้นที่นะครับนาจรวยที่เรามาบรรยายให้นะครับอ่าครั้งล่าสุดก็ที่สหกรณ์การเกษตรนะครับของอา อำเภอนาจรวยนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ วันนี้